Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆ อยู่ที่บ้านเป็นยังไงกันบ้างคะ มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ วันนี้ Teacher จิ๊กมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ แต่จะเป็นนิทานเรื่องอะไรนั้น เด็กๆอยากฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง กุ๋งกิ๋งรักญาติ ผู้แต่งโดยมนฤดีทองกลอย ภาพ นุชรีพิเดช กุ๋งกิ๋งเด็กหญิงแก้มยุ้ย ช่างพูดช่างคุย ร่าเริงสดใส ตื่นเช้ากระฉับกระเฉง เลือกหยิบชุดเก่ง แต่งตัวว่องไว วันนี้กุ๋งกิ๋งมีนัด คุณแม่เตรียมจัดผลไม้ชุดใหญ่ กุ๋งกิ๋งขึ้นรถเร็วรี่ ออกเดินทางทันที พ่อขับรถไป ถึงบ้านเรือนไม้ร่มรื่น อากาศสดชื่น ท้องฟ้าแจ่มใส กุ๋งกิ๋งเหลียวซ้ายแลขวา ปู่จ๋าย่าจ๋า อยู่ไหนอยู่ไหน ก้มกราบคุณปู่คุณย่า แล้วยื่นตะกร้าของฝากมอบให้ หลานรักมาหาทั้งที ปู่ย่ายินดี คุยไปยิ้มไป สวัสดีคุณลุงคุณป้า สวัสดีคุณอา กุ๋งกิ๋งน้อมไหว้ ทุกคนเอ็นดูกุ๋งกิ๋ง น่ารักจริงๆ รู้จักทักทาย คุณป้าสอนหลานปั้นแป้ง กุ๋งกิ๋งยิ้มแฉ่ง แหม ทำง่ายง่าย ช่วยกันทำขนมบัวลอย คุณย่าค่อยๆ ปรุงน้ำกะทิให้ คุณปู่เดินตามมาหา มามะ จะพาไปชมดอกไม้ กุหลาบ จำปา จำปี มะลิ สารภี หอมดีชื่นใจ ท้ายสวนมีกล้วยกองาม ปู่หันมาถาม อยากขี่ม้าไหม คุณปู่ไม่ยอมเฉลย ยืนดูเฉยๆ เดี๋ยวปู่ทำให้ แอนแอนแอนนี่ม้าก้านกล้วย ขี่เล่นได้ด้วย สนุกอย่าบอกใคร ชวนพี่ก้องลูกของคุณป้า มาเล่นขี่ม้า สนุกกันใหญ่ คุณปู่เห็นหลานสนุก พลอยมีความสุข ยิ้มรื่นชื่นใจ เหนื่อยแล้วหยุดพักสักหน่อย กินบัวลอยแสนอร่อย คุณย่าเตรียมไว้ พี่อาป้าลุงปู่ย่า ครอบครัวพร้อมหน้า ญาติมิตรชิดใกล้ เที่ยวบ้านคุณปู่แสนสนุก กุ๋งกิ่งมีความสุข แสนประทับใจ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆนิทานที่ Teacher จิ๊กเล่าไปสนุกกันไหมคะ ครอบครัวของกุ๋งกิ๋งมีทั้งคุณปู่คุณย่า มีคุณอา คุณลุงคุณป้าแล้วก็มีพี่ด้วย แล้วครอบครัวของเด็กๆ มีใครบ้างคะ วันนี้ฟังนิทานจบไปแล้ว เดี๋ยวเอาไว้เรามาเจอกันที่โรงเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย